สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะกับขอบคุณช่องแพรวาสลาคือกันเนาะทุกคนต้องขอขอบมุกขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวหรือว่าฝั่งไทยเนาะที่ยังเข้ามาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจช่องแพรวาสลาเนาะทุกคนตอนนี้สาวแพรก็สิพาทุกคนไปเอาพื้นเนาะพื้นสิมาลงเตาตอนนี้เราก็นั่งรถไถอยู่
ว่าเป็น
นั่งกระบะคอยาว เนี่ยทุกคน ถ้านั่งรถไถอยู่เนาะ เราก็สิไปเอาพื้น เดี๋ยวสิพาทุกคนไปเอาพื้นพอได้มาใช้เนาะเพราะว่าอันเราเอามาเราก็เอามาลงเตานะคันเราบ่เอามาเฮ็ดเราก็ได้ซื้อซื้อมันก็สิแพงๆตอนนี้เราสิไปเอาพื้นลงเตาลงเตาเนาะทุกคน นั่งรถกระบะคอยาว อยู่บ้านนี่ฝนบ่ตกอากาศร้อนร้อน ร้อนแท้ร้อนว่า
เออมีขั้นใหญ่ต่าง
ตอนนี้ยังใหม่อยู่เดะคันแต่ว่าพอเวลาฝนตกมันก็เจือนลง นั่งรถกระบะคอยาวไปใหม่ <laughs> เห็ดปวกบ่ออกดอนนี่นะ เนาะ รถเราสิไปเอาพื้นลงเตา อันนี้เป็นดอนของ
ทันบ่ ทันบ่จ้ะ
ดอนของแม่ครู นี่ พื้นที่จริงมันยังมีหลายอยู่เลยเข้าไปในดอนก็ไม้ที่เขาเจ้าอั่นบ่ได้ใช้ก็เอามา คนๆพอได้เติมกัน น่ะดอนใหญ่ๆน่ะ น่ะไอ้ดอนนำบ่ได้บ่
แม่น โอ้เขาจะเอาขึ้นไว้
ดอนน้อยๆนี่ก็เอาแล้วแหละน่ะ น่ะดอนน้อยๆนี่นะ ไปแล้วก็ไปพันเอา
ลง
อ้าวให้ข่อยลงได้ได้อันนั้นรถบ่จอดตาย
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับเข้าสู่ช่องไพวาสาวลาวอีกคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้สะแพก็สิมาอัดคลิปอีแม่เราเลี้ยงเป็ดนี่ตอนนี้เราก็อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าอันนี้เนาะนี่คือเป็ดเราเลี้ยงไว้
ใจ นี่คือเป็ดเขาเลี้ยง
เลี้ยงไว้ขายเนาะทุกคน
มันใหญ่มากมันตีพวกเขาเป็ดอันนี้มันตีพวกเขา
เป็ดมันตีอย่าหยอกเด้อมันตี
เป็ดตีเขาหยอกเขาย่านมันครับแล้ว
หยอกด้อนเทพ
นี่ไงอันนี้เห็ดปุ้งเลยอันนี้เห็ดปุ้งไงไง
อันนี้เนาะเป็ดนี่เราก็เลี้ยงไว้ขายโลละยี่สิบห้า
อ้างเบิ่งเงินเมื่อกี้มึงสิมึงเชนกูมาเบิ่งก่อนนี่เนาะเป็ดเป็ดที่เลี้ยงมาไง
เป็ดที่เลี้ยงมาใหญ่
ใส่ใส่เขาเก็บกิน
ใส่ข้าวแกงกิน
อ่ะ
จักเหม็นหยังหยอกด้านเป็ดผูนะติ
ฮะ
หยอกด้านเป็ดผูนะ
ฮะให้กูได้ไหม
<laughs> ตอนนี้ก็อยู่ไร่อยู่นาเนาะฝนก็ตกตกแต่ว่าตกอยู่พุ่นแต่ฝน
อันนี้หมอหมอใส่
เดี๋ยวสิให้เบิ่งพื้นเนาะ
อันนี้หมอทนเด้อหมอทนทนเนาะ
พื้นเนาะเนาะทุกคนนี่เฮาสิไว้เผาถ่าน
ทานแบบง่ายเลยท่านผู้ชมเราจะตีกองกองปะละบอกบอกบอกสกินนี่นี่ไปไปนะ
พื้นนี่ ไก่ พื้นนี่ไว้เผาถ่านเนาะป้าคือฮ้อนแท้นี่ฮ้อนแท้ฮ้อนวายดีฮ้อนจนฮ้อนจนเหือแตกสะๆโอ้โตโอ้ยสิกิ้งลงกระบอกก็ยังไปเบรกอยู่แทนที่สิกิ้งเอาได้อันนี้ไก่ฮะเนาะไก่เฮากิ้งเอาซะเจ้าสิยกลงเฮ็ดไปจังอืม อันนี้ฟืนเฮาไว้เผาถ่าน เฮ็ดเสาก็ได้เสาเฮือนเฮาก็เฮ็ดได้คือกันเนาะไม้นี่ ป้าโตะฮ้อนอีหลีแท้นี่ เหงื่อแตกซ่าๆเพิ่นสิมาเฮ็ดเสาเด้นี่เสาในเฮือนไผเพิ่นนี่ ทั้งเฮ็ดเสาทั้งเผาถ่าน ป้าผ้าดังบ่เป็นหยังบ่ผ้าดังเลยนี่ อันแล้วเปี้ยงลงมานี่บ่จักเลยเว้ยบ่จักแล้วว่าซะ ผ้าห้องเนาะทุกคน ฝนตกแต่ว่าตกทางอื่น นี่ไก่เฮา วันนี้ลูกชายเฮานอนโพดว่าคักดอกเพิ่นนอน เพิ่นเมื่อย แม็กเอ้ย แม็กเอ้ย ซื้อแม็กนี่เนาะเพิ่นนอน อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าเนาะทุกคน เมื่อยแท้เมื่อยว่าฮ้อนแท้ดอก สูบน้ำทำไม สิเห็นอีวาลินบ่ใส่เสื้อ
เมื่อเทศละ
อย่าละเป็ดสิลงนะไว้
มึงเอาน้ำมากินเนาะ หามบอกไม่
แม่สูบน้ำ
คนปีนโตมันกินช่องผิดสามผิด
ไผ
ไม่ได้บาทเบิด
อืมบาดเบิด
มันปีนอยู่ไส
เปิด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 
ตกตะปูหอดพี่
มันผีบ่
จักสิมีหยัง
เบิ่ง
ก็สร้างมันนะมันดื้อเอง
นี่เด้อนี่เด้อท่านผู้ชม
ดื้อ
ยกน้ำวิธียกน้ำเด้อ
อย่ามาใกล้ไรบ่ใส่เสื้อผ้านะ
น้ำออกในลูกหล่ะ สิไปอาบตักอาบโอตัก โอตักโอตัก
จะตายไปล่ะ ไป
นี่ยังบักไอ้อีก ตีนเพิ่นของ <laughs> หัวคิดตุ่ม เฮ็ดมะม่วงบ่ว่าบ่มันโหลด
น้ำสบู่อยู่ในยา
โอ้ แล้วน้ำเต็มไห้เต็มคันอันนี้บ่
ให้น้ำเต็มหัวเลยเด้อ
ให้น้ำ
เอาสบู่มาให้กู มาบีบเอา เอามา ไอ้ไก่ไก่ไก่สงกรานต์ได้ยศเสร็จก็ทิ้ง สงกรานต์เนอะไก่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 กูไข่เป็ดไทยกูไข่เป็ดสงกรานต์นั่นแหละ
นี่ มาก็นอนสบายแต่เนาะทุกคน นอนหายใจอยู่วับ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  สวัสดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เราก็สิมาถ่ายคลิปฝนตกเนาะทุกคน นี่ฝนตกเขาก็ตรงเอาน้ำเนาะแม่หลบอยู่ เอาตรงเอาน้ำ
มึงยันผ้าอะไรบ่อันนี้
เขาไม่ได้
นี่นี่
เขาไม่ได้เปิดเน็ต
จ้าแม่
มันบ่เปิดเน็ต
ได้ได้ได้บ่เปิดเน็ตบ่เปิดโทรศัพท์ได้ เออ ว่าทำได้ได้เด้อ นี่ว่า
ตอนนี้นะทุกคน เราสิเบิ่งไปเบิ่งอีดาวเกลือไก่ ดาวยังบ่เมื่อยอยู่บ่ดาวเอ้ย หนูดาว อ้าย อ้าย
จะได้ว่าที่ชื่ออันเฮ็ดงานหายาง
อุ้ยผ่านเมื่อเลย มันเป็นยาอันนั้นดอกยาดำ
มึงมึงบ่ได้ได้บอกกูเข้าไปเอาในนี่จริง ได้กระตาหนึ่งก็บ่ดู
อุ้ยเอารถนะบ่สะอ่อนเฮาเมื่อยน้ำเฮ็ดเลย
เหนื่อยนี่ได้
อืมบ่สะอ่อนดอกว่าอยากได้ก็ได้
อ้าวกูเรียกกูเรียกงัวเข้าไปมาเหยียบคู่แล้วมันยังขวบเลยเบิ่งทั้งหลังไป
บ่สะอ่อนดอกเฮ็ด
จักโมงเหรอวะ
หากะสี่โมง
ฮะ
สี่โมง
บ้า
อีนี่เนี่ยบ่สิบ่
สี่โมง
เอามึงในไก่นะ อะกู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 ไก่
บ่แม่นอัน
อะกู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 
โอ้ย
อะกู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 ไก่ อะกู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 ไก่
ทั้งตา
มึงในไก่นะ
เฮ้ยเข้า เขาเย็นเฮาเมื่อวานนี่เอาไว้นี่ เขาเย็นเมื่อวานนี่บ่ได้หนึ่งเนาะเขาเย็นอยู่บดแล้ว
นี่เนาะท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังสิ เกลือไก่ ไก่ไก่ ไก่ไก่น้อยไก่น้อย ไก่ทั้งมา ปุ่นว้า อุ้ยอุ้ยแม่มันสิไหลตอดแล้วว่ะ โอ้ย
มามาให้หมูเนี่ยหมูสิไหนเนาะ
อะ กุ๊กกุ๊กกุ๊ก เอิ้นนะแม่ กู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 เออลูก อ่ะกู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  นี่ไก่นะไก่ไก่ อ่า จักไปตกอยู่ทางใดผลกันเด้อโอ้ย ดังอยู่เหอะว่าว่าว่า เออแล้วสิมาแต่งคัน จับอ่ะ จับ จับจับ มันนี่พาห้องตึมตึมตำตึมตำ
ไปเช่านี่บ่ได้ บอกไปเรื่องงัวพัด
มันนี่ ไก่
ย่างไปเนี่ยหันพ่อ
นี่นี่นี่
นี่นี่พ่อเอ้า
นี่ นี่ นี่เนี่ยลูกไก่เนี่ย ไก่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  ไก่เอ้ย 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 อะไก่เอ้ย เอ้ยไก่ นี่ คอกเป็ดคอกไก่ โอ้ยเป็นหวัดละดาวเอ้ย